โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ติดเร็วโพดปะนะ
เร็วโพด
<laughs> โอ
มาท่านได้คู่เนาะนกเถิกเด้แต่ว่าท่านได้คู่อยู่
้ยไปเลย นี่ครับ
บินลงติดเลย
อันนี้คือไอ้เป็นแนะนำมาเนาะครับ
ว่ามันยังติดโล บินลงติดเลยนี่แหม
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ติดเร็วโพดปะนะ
เร็วโพด
โอ
มาท่านได้คู่นะนกเถิกเด้แต่ว่าท่านได้คู่อยู่
้ยเว้ยนะ นี่ครับ
บินลงติดเลย
อันนี้คือไอ้เป็น แนะนำมาเนาะครับเนาะเป็นว่าคักนกปลาตัวนี้ เอาฮะเออบ่
บินเสย เร็วอ้วนอ้วน